สวัสดีครับพบกับผมช่างพ่อบ้าน DIY นะครับ วันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบหลอดไฟ แอล อี ดี สองหลอดนี้ให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้เป็นยี่ห้อ Sylvania นะครับ วันนี้เป็นยี่ห้อ Philips นะครับสองหลอดเนี่ยขนาด เจ็ด วัตต์เท่ากันนะ ส่วนสีของมัน ตัวนี้เป็น cool light สีมันจะออกสีขาวๆนะ ตัวนี้นะขาวจั๊วะเลยนะ ขาวเหมือนหลอดนีออน ส่วนตัวนี้จะเป็น daylight นะครับ มันจะออกสีขาวแต่ออกเหลืองนิดๆนะครับ ตัวของ Philips จะมีอายุงานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมงนะครับ ส่วน Sylvania ตัวนี้นะครับ อายุใช้งานอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ชั่วโมงนะครับ Philips ราคาตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าบาทนะครับ แต่ตัว Sylvania ตัวนี้ ยี่สิบ บาทนะครับ อันนี้คือผมซื้อเป็นโหลนะครับ ซื้อทีละหกหลอดสิบหลอดนะ แต่ถ้าซื้อทีละหลอดเนี่ยอาจจะแพงกว่านี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งหลอดไฟแล้วก็เราลองเปรียบเทียบแสงสีดูนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ติดตั้งหลอดไฟก่อนนะครับ ติดตั้งหลอดไฟให้เสร็จเรียบร้อยก่อนนะ แน่นแล้วเราก็ดึงออกเลยนะครับ นี่ดึงออกมาได้เลย แล้วเราก็ดึงออกเลยชิคนี่ดึงออกนะ จะลองเปิดไฟดูนะครับ โอเค ด้านนี้เป็นหลอด Philips ด้านนี้เป็นหลอด Sylvania นะครับ โดยส่วนตัวผมแล้วนะครับ จากการมองด้วยสายตาผมนะครับ หลอด Philips เนี่ยมันสว่างกว่านะครับ หลอด Philips แสงมันจะจ้ากว่า ส่วนหลอด Sylvania แสงสว่างมันจะน้อยกว่านะครับ อันนี้แสงมันจะมากกว่า หลอด Philips สีจะขาวกว่า หลอด Sylvania สีมันจะออกเหลืองนิดๆนะครับ ถ้าเรามองในกล้องถ่ายเนี่ยจะมองไม่ค่อยชัดนะ แต่ว่าภาพจริงๆเนี่ยหลอดของ Philips เวลาเรามองเข้าไปตรงกลางหลอดนะมันจะมองไม่ได้นะ มันจะแสงจ้ามากนะครับ แต่หลอดด้านเนี้ยพอเรามองเข้าไปข้างในนะ ยังพอมองเห็นหลอดไฟอยู่นะครับ ก็อันนี้ในมุมมองส่วนตัวผมนะครับ ทุกคนดูแล้วคิดว่ายังไงครับ ขวา Philips สว่างกว่าไหม หรือว่าด้านซ้ายสว่างกว่า หรือว่ายังไงนะครับ แล้วใครชอบสีไหนมากกว่ากันนะครับ ก็คอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็มาเปรียบเทียบสองหลอดนี้ให้ทุกคนดูแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ